ผมคิดว่าแบบนี้ครับว่าชื่อคุณประยุทธ์ไม่ควรไม่น่าจะเป็นชื่อที่ถูกเอามาขาย นะหรือเป็นสินค้าที่ถูกเอามาขายให้แก่ประชาชน ในการเลือกตั้งคราวหน้า ไม่ว่าพรรคนั้นจะเป็นพรรคใดก็ตามนะครับ พลังประชารัฐเองเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าเขาจะชูคุณประยุทธ์นะครับ นะคือเขาคงจะต้องหาตัวชูผมก็ยังคิดว่าการชูคุณประยุทธ์นั้นก็ยังเป็นอะไรที่ไม่ใช่สิ่งซึ่งเป็นประโยชน์หรือว่าก่อให้เกิดผลดีในทางที่จะทำให้ได้คะแนนเสียงคือถ้าประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ยคุณประยุทธ์เองเป็นสินค้าที่สังคม อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้นิยมชมชอบแล้ว ผมคิดว่าแบบนี้ครับว่าชื่อคุณประยุทธ์ไม่ควรไม่น่าจะเป็นชื่อที่ถูกเอามาขาย นะหรือเป็นสินค้าที่ถูกเอามาขายให้แก่ประชาชน ในการเลือกตั้งคราวหน้า ไม่ว่าพรรคนั้นจะเป็นพรรคใดก็ตามนะครับ พลังประชารัฐเองเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าเขาจะชูคุณประยุทธ์นะครับ นะคือเขาคงจะต้องหาตัวชูที่ดีกว่านี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาจะชูใครอย่างไรนะครับ ในขณะที่พรรคใหม่ที่บอกว่ามีการตัดเตรียมการโดยอดีตข้าราชการนะประจำที่อาจจะเกษียณอายุภายในเดือน2เดือนนี้นะภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็ผมก็ยังคิดว่าการชูคุณประยุทธ์นั้นก็ยังเป็นอะไรที่ไม่ใช่สิ่งซึ่ง เป็นประโยชน์หรือว่าก่อให้เกิดผลดีในทางที่จะทำให้ได้คะแนนเสียง นะครับ คือถ้าประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ย คุณประยุทธ์เองเป็นสินค้าที่สังคม อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้นิยมชมชอบแล้ว นะฮะ นอกจากตัวเขาเองนะครับที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังอยากที่ทำงานต่อไปนะครับ ดังนั้นก็คงจะต้องหา นะฮะชื่อใหม่ นะครับที่เป็นที่ยอมรับหรือขายได้กับประชาชน แล้วผมก็คิดว่าคุณประยุทธ์เองก็ทำงานมานานเพียงพอมากเพียงพอแล้ว แล้วก็การที่เขาทำงานนานและมากดังกล่าวเนี่ย มันก็พิสูจน์แล้วว่าเขาช่วยสังคมได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ากับในสิ่งต่างๆที่อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมแล้วครับที่ท่านจะอยู่ในตำแหน่งดังกล่าวนี้ นะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย ประเทศก็จะเสียโอกาสการที่จะเดินหน้าไปเราอาจจะอยากได้คนที่ตัดสินใจอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่อาจใช้อารมณ์ความรู้สึกหรือความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับจนกระทั่ง ไม่ฟังคนอื่นนะครับแล้วก็ขาดการรอบรู้ถึงสถานการณ์ต่างๆที่เป็นสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของสังคมโลกนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าณวันนี้เนี่ย คุณประยุทธ์เองช่วยชาติบ้านเมืองพอสมควรแล้วนะครับการอยู่ต่อไม่ได้เป็นผลดีต่อทั้งประเทศชาติและต่อตัวท่านประยุทธ์เองนะฮะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าท่านน่าจะเป็นฝ่ายที่ประเมินเองนะครับว่าตัวเองเพียงพอแล้วนะครับก็จะเป็นการลงอย่างสง่างามนะครับที่สุดครับ คือขณะนี้เนี่ยมันเท่ากับว่าภายในพลังประชารัฐไม่เป็นเอกภาพแล้ว นะครับแล้วก็ในฝั่งของสสที่อยู่ภายในพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยเขาคงต้องคิดเหมือนกันว่าคราวหน้าเนี่ยเขาจะ ยังอยู่กับพรรคนี้หรือจะไปอยู่พรรคอื่นหรือจะตามใครไปนะครับอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ต้องคิดต้องชั่งใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเอาง่ายๆว่าในจังหวะเวลาที่สั้นก่อน นะฮะจังหวะเวลาที่สั้นคือจากนี้ไป นะฮะ สถานะภายในพรรคพลังประชารัฐจะวุ่นวายพอสมควร เราวิเคราะห์แบบนี้ครับเนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าอย่างที่หนึ่งคือคุณธรรมนัสเองเนี่ยยังมีสถานะเป็นเลขาธิการพรรคยังไม่ได้ออกนะครับ ยังไม่ออกนะครับแล้วผมแนะนำว่าอย่าออก <laughs> นะครับ คือยังไม่ออกแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าการออกจะเกิดขึ้นได้ในกรณีเดียวนะก็คือว่าจะต้องมีการเลือก ตั้งกันใหม่เลือกมีการประชุม ที่ประชุมใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐใหม่นะฮะจึงจะมีการเลือกเลขาธิการเพราะตำแหน่งเลขาธิการมาจากการเลือกของที่ประชุมใหญ่ นะครับไม่ได้มาจากการแต่งตั้งของหัวหน้าพรรคนะครับ หัวหน้าพรรคปลดไม่ได้นะครับ นะแต่ถ้าหัวหน้าพรรคลาออกเนี่ยไปตามมันมี2แนวนะฮะหนึ่งคืออยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าว่าหัวหน้าพรรคลาออกก็จะไปตามหัวหน้าพรรคลาออกนะครับหรือ2เนี่ย มีการจัดประชุม ใหญ่ของพรรคการเมืองเพื่อที่จะเลือกตั้งกรรมการบริหารกันใหม่นี่คือ2อย่าง แต่ตราบใดก็ตามที่หากว่ายังไม่มีการดำเนินการ2อย่างนี้เนี่ยสถานะคุณธรรมนัสก็ยังเป็นเลขาธิการพรรคอยู่ นะครับ เราก็นึกจินตนาการสิครับว่าถ้าเลขาธิการพรรค อยู่แต่ไม่ทำงานไม่เข้าพรรคนะไม่อำนวยความสะดวกต่างๆไม่ยุ่งไม่เกี่ยวอะไรเลยเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายขนาดไหนอันนั้นก็เป็นเรื่องซึ่ง เป็นจุด อ่อนที่สำคัญจุดอ่อนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐในขณะนี้นะครับ อย่างที่สองก็คือว่าการที่เขาเองเนี่ยเขาก็ประกาศว่าคงไม่อยู่ นะครับมันก็อาจจะสร้างความหวั่นไหวให้กับคนจำนวนหนึ่งที่อยู่ภายในพรรคว่าจะไปไหนจะอยู่หรือจะไปตามนะฮะหรือว่าจะมีพรรคต่างๆสำรองไว้อย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้น ในขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างไม่นิ่งแล้ว ไม่นิ่งแล้วคืออะไรฮะก็คือว่าทุกคนก็เพียงแค่ว่าอยู่แต่รอดูสถานการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรอดูการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองต่างๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายก็คือจังหวะซึ่งสมมติว่าจำเป็นต้องการเลือกตั้งเนี่ยจังหวะนั้นค่อยไปคิดครับว่าจะอยู่อย่างไรจะอยู่กับพรรคไหนนะมีเวลาเพียงพอครับ ปกติแล้วเนี่ย การที่จะลงสสได้เนี่ยจะต้อง สมัครเป็นสมาชิกพรรค90 วัน นะครับอันนี้ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ว่าภายใต้เงื่อนไขของการยุบสภาเนี่ย30 วันครับก็คือมีเวลาถมเถไป พอยุบสภาแล้วเนี่ยการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในไม่น้อยกว่า45 วันและไม่เกิน60 วัน ดังนั้นการย้ายพรรคเกิดขึ้นได้ในช่วงดังกล่าวนะครับก็เป็นเรื่องซึ่งทุกคนเนี่ย ไม่นิ่งนะครับคือไม่ได้เมื่อก่อนอาจจะนิ่งนะอยู่ตรงนี้แน่ๆแต่ว่าณวันนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ซึ่งทุกคนพร้อมจะเปลี่ยนแปลง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าว่ายังมีการเลือกตั้งเนี่ย ในเรื่องของการที่จะต้องชูใครเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังอยู่ในรัฐธรรมนูญนะยังไม่มีการแก้ไข คำถามคือพลังประชารัฐจะชูใคร คนซึ่งชูปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถสร้างการยอมรับต่อประชาชนได้จริงหรือไม่ก็ต้องไปคิดต้องไปทบทวนกันนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน สมมุตินะครับว่า เราบอกว่ามีการเตรียมการพรรคใหม่ต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะ ผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่าพรรคใหม่จะโตทัน นะครับผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่าพรรคใหม่จะสามารถสร้างพลังอิทธิพลต่างๆได้เท่ากับพลังประชารัฐในอดีตเพราะพลังประชารัฐในอดีตเตรียมการมานานนะครับไม่ใช่ว่ามาเพิ่งมามีก่อนการเลือกตั้งเพียงไม่กี่เดือนก็เตรียมกันมาเป็นปีสังเกตดูสิครับโครงการต่างๆของรัฐเนี่ยใช้คำว่าโครงการประชารัฐเต็มไปหมดขึ้นป้ายทั่วบ้านทั่วเมืองไปหมดเพราะนั้นมันเป็นการเตรียมการที่เกิดขึ้นมาเป็นปีนะครับคนละแบบกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการมองปรากฏการณ์ทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นกับพลังประชารัฐนะครับว่าน่าจะเป็นแบบนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้สูงมากๆก็คือว่าพลเอกประวิตรอาจจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเกิดผลก็คือว่าตัวเองก็อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกอึดอัดใจนะครับว่าหนึ่งไม่ได้รับการ เรียกว่า ให้เกียรติเท่าที่ควรนะจะเอาคน ของที่ใกล้ตัวเองออกนะครับเอาคนที่อยู่ภายในพรรคออกก็ไม่มีการมาปรึกษาหารือกัน มีการที่ประเภทว่าทำไปแล้วจึงจะมาบอกกันอะไรทำนองแบบนั้นก็อาจจะเกิดการ ท้อถอยนะครับหมดกำลังใจในเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ด้วยสาเหตุหนึ่ง สาเหตุที่2คืออาจจะรู้สึกว่าตัวเองก็เหนื่อยมากแล้วเพียงพอแล้วนะครับก็อาจจะเป็นไปได้สาเหตุที่3คือลาออกเพื่อทำให้คุณธรรมนัสนั้นพ้นจากตำแหน่งของเลขาธิการพรรคนะครับแล้วก็ค่อยไปเลือกกันใหม่อันนี้ก็เป็นไปได้ก็เป็นเทคนิคต่างๆที่ทำได้แต่ผมคิดว่าภาพของการที่คุณประวิตรจะลาออกจากหัวหน้าพรรคอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะฮะด้วยเหตุผล3อย่างนี้ถ้าเหตุผล2อย่างแรกก็คือลาออกแล้วไม่กลับ แต่ถ้าเหตุผลแบบที่3คือลาออกเพื่อกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งโดยไม่มีคุณธรรมนัสแต่ละคนมีไพ่คนละใบ <laughs> นะครับแต่ว่าจะทิ้งลงไปแล้วได้ผลไม่ได้ผลอย่างไรเรายังคาดการณ์ไม่ได้นะครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็มีไพ่อยู่ในมือของท่านนะอำนาจรัฐนะในฐานะเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ใครต่อใครก็ต้องการเข้ามาอยู่ใกล้ชิดต้องการที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ของท่านแล้วก็ความเด็ดขาดของท่านนะแล้วก็อาจจะมีใครต่อใครที่สนับสนุนอยู่ข้างหลังนะครับนี่คือไพ่ของท่าน พลเอกประวิตรนั้นขณะนี้ไพ่อาจจะเหลือน้อย นะครับเนื่องจากว่า ศักดิ์ศรีนะฮะในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคศักดิ์ศรีที่เป็นพี่ใหญ่ ที่น้องควรจะต้องมาคุยกันก่อนนะครับมันหายไปนะครับแล้วก็การที่จะดูแลพรรคโดยที่เดิมเนี่ยมีพ่อบ้านซึ่งเขาไว้วางใจสามารถที่จะทำงานแทนเขาได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็หายไปเพราะฉะนั้น พลเอกประวิตรเองอาจจะเหลือไพ่น้อยมากๆคุณธรรมนัสเองก็อาจจะเป็นไพ่ที่น่าสนใจนะฮะอาจจะมีไพ่ดีๆอยู่ในมืออีกหลายใบนะครับซึ่งยังไม่เปิดเผยออกมานะครับเนื่องจากว่าเขาเองเนี่ยเขามีความพร้อมในหลายต่อหลายเรื่อง และจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาว่าอยู่พรรคใดเลยนะครับ ในณวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายพรรคการเมืองที่พร้อมที่จะอ้าแขนรับคุณธรรมนัสเข้ามาโดยไม่สนใจประวัติความเป็นมาไม่สนใจว่าจะเคยอยู่พรรคไหนไม่เคยสนใจว่าจะมีอดีตต่างๆเป็นยังไงบ้าง เพราะสิ่งที่คุณธรรมนัสมีอยู่เนี่ย การที่เขาสามารถเชื่อมโยงบุคคลต่างๆได้แล้วก็อาจจะมีสสที่อาจจะพร้อมติดตามมากับเขา อาจจะไม่ถึง30คนนะอาจจะมากกว่า10คนขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็ถือว่าหอมหวานครับเป็นคนที่เนื้อหอมเป็นคนที่พรรคทุกพรรคอยากจะได้เพราะฉะนั้นไม่ค่อยเป็นห่วงคุณธรรมนัสเท่าไหร่นะครับ ก็ ผมคิดว่าภายใต้สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบความยากลำบากที่สุดน่าจะเป็นพลเอกประวิตร นะครับแล้วก็พลเอกประยุทธ์แล้วก็คุณธรรมนัสเองอาจจะผมคิดว่าท่านหลุดพ้นไปในระดับหนึ่งแล้วครับคือรัฐบาลเนี่ย อาศัย ขาหลายขา ในการที่จะค้ำจุนอำนาจนะครับ ขาหนึ่งคือขาในรัฐสภา นะฮะขาหนึ่งคือขาของทหาร นะครับ อีกขาหนึ่งคือขาของวุฒิสภานะครับที่จะช่วยกันค้ำจุนนะครับ ซึ่งในขาอื่นๆเนี่ย ก็คิดว่าเขายังมีความมั่นคงอยู่ เพียงแต่ว่าในขาที่เป็นขารัฐสภานั้นเนี่ย พรรคการเมืองซึ่งเป็นพรรคที่เป็นพรรคหลักของเขาเนี่ยเริ่มที่จะคลอนแคลน นะครับ ไม่ได้ทำให้เกิดการล้มคลืนในเร็ววัน แต่ว่ามันจะไม่มั่นคงในอนาคตนะครับผมมองแค่นี้ครับส่วนขาของทหารนั้นก็ยังเป็นขาของการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันตราบใดก็ตามที่รัฐบาลเองเข้าใจทหาร นะเอื้ออำนวยทำให้เกิดประโยชน์นะครับ เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะไม่เป็นปัญหาต่อกันนะครับส่วนขาของวุฒินั้นเนี่ย วุฒิเขาก็คิดสั้นแหละครับขอ5ปีของฉันอย่างเดียวนะครับขอให้ฉันอยู่ในตำแหน่งอย่างเดียวพ้นจาก5ปีไปฉันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับดังนั้นก็คือ ตราบใดก็ตามถ้าหากว่าไม่มากระทบต่อสิ่งที่เป็นตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาเนี่ยเขาก็ยังพร้อมที่จะทำงานในวิธีการคิดของเขาต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นะซึ่งวิธีการคิดของเขาเนี่ยเป็นวิธีการคิดแบบอนุรักษ์นิยมผมใช้ประโยคนี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้แปลว่าวุฒิทั้งหมดสนับสนุนคุณประยุทธ์นะครับแต่วุฒิทั้งหมดเนี่ย วุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดเนี่ยเป็นคนซึ่งอนุรักษ์นิยมแล้วก็รักษาของเดิมนะครับแล้วก็ไม่ค่อยยอมรับสิ่งต่างๆที่เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่ๆดังนั้นวิธีการคิดของวุฒิสภานั้นก็เป็นวิธีการคิดเพื่อรักษาของเดิมในสังคมนะครับถ้าของเดิมในสังคม เป็นไปทางเดียวกับที่คุณประยุทธ์คิดก็รักษาสิ่งนั้นแหละครับนี่คือสิ่งซึ่ง ทางวุฒิสภาเองเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอดีตข้าราชการนะที่เกษียณเป็นทหารที่เกษียณแล้วนะครับนะเพราะนั้นกฎหมายต่างๆที่เป็นกฎหมายใหม่ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะในทางที่ทำให้กระทบสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้น นะฮะแล้วก็เรื่องจากความเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันก็สอดคล้องกับคุณประยุทธ์แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดครับ